แต่บางครั้งยิงมือถนัดยังไม่ค่อยจะถูกครับวันนี้ก็ลองดูครับ นี่ครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับ เข้ามากอไผ่ริมแม่น้ำครับ เข้ามาครั้งแรกเหมือนกันครับ กอไผ่ ด้านนู้นจะมีรอยคนเจ้าถิ่น ทำที่ยิงไว้ครับ เราก็จะมานั่งแถบหนึ่งครับ เราไม่ไปนั่งที่เขาครับ เพิ่งเคยเข้ามาเหมือนกันครับ ผิดคาดครับ น้ำเสือกไหลขึ้นครับ น้ำไหลย้อนขึ้นไปทางขวาครับ อาหารมันเลยไม่เข้าไปในผัก เงียบครับ ย้ายดีกว่าครับ ครับ จุดนี้สวยครับ รอยเขานั่งยิง ลื่นเลย
Okay.
แต่ก็คงจะไม่ได้เข้ามานานแล้วครับ แต่กอนี้มันเป็นกอเดียวครับมันไม่มีกอติดต่อ ไม่รู้ว่า ลูกกรดหรือว่าหน้าไม้ครับ ตามมารยาทเราก็ไม่ควรเข้าไปนะครับ ห้างเก่าครับห้างทำอย่างดีครับเป็นแคร่นะครับ กอไผ่ส่วนใหญ่ อันนู้นอีกอันครับแต่อันนู้น มันเทละ เอียงกระเทเลยโดนน้ำพัด คงจะยิงตั้งแต่น้ำลดครับ ยิงตั้งแต่ตอนน้ำน้อยๆครับห้างนู้นนะครับ แต่ห้างนี้ก็คงจะยิงนี่ครับโหทำร่มทำเงาอย่างดีครับ มีผ้าร่มเงา อันนี้คงยิงตอนน้ำเยอะครับ แต่ก็ดูแล้วก็ผุเริ่มผุนะครับ สงสัยเจ้าของบ้านบ้านนั้นนะครับ <laughs> ก็จะมีบ้านอยู่โซนนี้ครับ ผมก็ไม่รู้ครับก็คือ เลาะไปเรื่อยๆเห็นกอไผ่สวยก็ลงมาดูครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีเจ้าของอะไรทั้งนั้นครับ น้ำลงไปเยอะ นี่ก็เป็นอีกดงไผ่ เข้ามาอีกดงไผ่หนึ่งครับ ดงไผ่ใหญ่เลยครับนี่ครับดูรอบๆดงใหญ่เหมือนกัน แต่ว่าน้ำมันตกไปหมดแล้วครับ ลองนั่งตรงนี้อีกสักแป๊บนะครับ มันจะเป็นไอช่อนครับ ไอช่อนนอนอยู่ข้างตลิ่งครับ โอ้แต่มันสานอยู่ในกิ่งที่สานกันเลยครับ เห็นหัวแหลมๆนะครับ ตรงนี้มันเป็นที่ลาดๆ ไอช่อนมันก็อยู่ได้ครับช่อนไม่ชอบที่ลาดๆเรียบๆอย่างเงี้ย มีมาสมทบอีกตัวตัวใหญ่ครับ โอ้โหมันกัดกัน โอ้โหมันกัดกัน โอ้โห โห ไม่โดน เรายิงมุมไม่ชันนะครับ เสียงโบ๊ะ เหมือนลูกดอกกระโดด เหมือนลูกดอกจะกระโดดครับ เสียงมันไม่ลงน้ำนะ ไอช่อนตัวที่มันกัด ช่อนตัวที่มันกัดกันยังอยู่ตัวนึงตัวเล็ก เดี๋ยวจะลองยิงมือที่ไม่ถนัดครับ เพราะว่ามันบางครั้งเรา นั่งแล้ว จุดที่ปลาเข้ามันมาด้านที่เราไม่ถนัดครับ เราก็ต้องซ้อมไว้ครับ ฝึกไว้ก็ดีครับดีกว่าไม่เคยฝึกครับ นี่ผมยิงมือซ้ายครับ ไม่ถนัดจริงๆครับ มองไม่เห็นปลา มองไม่เห็นปลาเลย ลองยิงดูครับ อ้าวโดนครับโดนครับมือซ้ายนะครับนี่ครับ โอ้ยมือไม่ถนัดครับก็ครั้งแรกเลยนะครับ อ้าวทำอะไรไม่ถูก บางครั้งมืออย่างอีตัวแรกครับ เอี้ยวตัวก็ บางทีก็ไม่ถนัดครับ แต่บางครั้งยิงมือถนัดยังไม่ค่อยจะถูกครับวันนี้ก็ลองดูครับ นี่ครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับ ยิงมือที่ไม่ถนัดครับ ก็ เพื่อนๆก็โอ้โหตัวเล็กครับ เพื่อนๆก็ลองกันได้นะครับ ซ้อมยิงมือไม่ถนัดครับ ไม่เสียหาย ติดอีก นี่ครับ เข้าจุดตายครับ ตัวแรกในชีวิตครับไม่ใหญ่ครับ <laughs> ลองดูครับ มันก็เหมือนกับการยิงปืนยุทธวิธีครับ ยิงปืนยุทธวิธีรณยุทธ์เขาก็ต้องยิงด้านที่ไม่ถนัด เราเป็นพรานเราก็ต้องฝึก ไว้ไม่เสียหายครับ กลับเลยครับ หมายนี้ ครั้งแรกที่เหยียบหมายนี้เหมือนกันครับ ได้ตัวเดียวครับ อีกตัวหนึ่งไม่โดนครับ ก็สำรวจหมายไว้ ครั้งต่อไปครับ ช่วงนี้มัน หาตัวยากเราก็ต้องเลาะไปเรื่อยๆครับ เราก็ต้องดิ้นรนไปเรื่อยๆครับ ก็ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะครับ ท่านที่ยังไม่เคยก็ลองไปดูครับผมก็เพิ่งเคยลองวันนี้ครับ การยิงด้วยมือไม่ถนัดนะครับ ก็ไปลองฝึกกันครับ ใครได้ปลาตัวใหญ่ก็ภูมิใจก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับ พรานปลาซุ่มยิงครับผม ตัวกำลังกินครับ